สรุปข่าวซื้อขายนะครับของหงแดงลิเวอร์พูลในช่วง สองสาม วันที่ผ่านมานะครับบอกเลยนะครับว่าเนี่ยช่วงที่ผ่านมาเนี่ยไม่มีทีมไหนที่จะมีข่าวการซื้อขายได้เข้มเท่ากับลิเวอร์พูลอีกแล้วนะครับมีข่าวตั้งแต่นักเตะไปยันผู้อำนวยการทางกีฬาเลยก็ว่าได้ตำแหน่งแรกของเราเลยดีกว่าครับคือผู้อำนวยการทางกีฬาของลิเวอร์พูลคนใหม่นะครับก็คือลุงยอชชมัตเคอร์นะครับที่จะเข้ามาร่วมงานกับเยอร์เกนคล็อปนะฮะลุงยอชได้พูดเลยนะครับว่าเขาบอกว่าการทำงานที่เยอรมันเนี่ย การที่จะซื้อนักเตะเข้ามาใหม่หรืออะไรอย่างเงี้ยเป็นหน้าที่ของผู้อำนวยการทางกีฬานะครับหรือว่าหน้าที่ของเขาโดยตรงนะครับแต่กับลิเวอร์พูลแล้วก็ในพรีเมียร์ลีกเนี่ยครับจะเป็นหน้าที่ของทางผู้จัดการทีมเป็นหลักนะครับซึ่งวางใจกันได้เลยครับว่าเยอร์เกนคล็อปมีอำนาจเต็มในการที่จะอยากได้นักเตะคนไหนนะครับซึ่งลุงยอดเนี่ยจะไม่ได้เข้ามาก้าวก่ายนะครับแต่จะเข้ามาช่วยส่งเสริมนะครับในการที่เยอร์เกนคล็อปอยากได้นักเตะที่ถูกเข้ากับทีมของเขาได้นั่นเองนะครับซึ่งตั้งแต่ลุงยอดเข้ามาเนี่ยจากที่เรามีข่าวกับนักเตะอยู่ประมาณคนสองคนเต็มที่ก็อ่ะพี่แม็กคนนึงพี่แม็กอลิสเตอร์นะครับที่มีข่าวเข้มๆอยู่แค่คนเดียวนะครับพอลุงยอดเข้ามาปุ๊บพุ่งมาเลยสองคนแบบ ใครวะอะไรอย่างงี้กันเลยว่าอะไรก็ว่าได้นะครับซึ่งคนแรกเนี่ยฮะก็คือเคฟเฟนตูรามลูกชายของกองหลังในตำนานทีมชาติฝรั่งเศสนะครับลูกชายของลียงตูรามนั่นเองแล้วก็เป็นน้องชายคนเล็กของมาคัตตูรามนะครับเคฟเฟนตูรามเนี่ยเล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์นะครับซึ่งเล่นอยู่กับสโมสรนีสนะครับซึ่งตำแหน่งของเขาเนี่ยจะเป็นประมาณเซนเตอร์มิดฟิลด์นะฮะกึ่งกึ่ง box to box ด้วยเป็น box to box ด้วยแล้วก็เล่นในตำแหน่งของมิดฟิลด์ตัวรับก็ได้นะครับการครองบอลเหนียวแน่นหนึบระดับหอคอยของทีมเลยก็ว่าได้เพราะสูงสูงปี๊ดเลยนะฮะน่าจะเหยียบหนึ่งร้อยเก้าสิบอ่ะสูงมากแล้วก็แข็งแกร่งมากครองบอลดีนะครับผมบอกเลยว่าถ้าเคฟเฟนตูรามเราได้เคฟเฟนตูรามเนี่ยมาอยู่กับหงแดงลิเวอร์พูลนะครับและเขาโชว์ฟอร์มได้ได้เหมือนกับตอนที่อยู่นีสนะแล้วมาเล่นให้กับเรานะ ลืมจูดไปได้เลย ผมบอกเลยลืมจูดเบลลิงแฮมไปได้เลยคนนี้คนนี้นี่น่าจะเทียบเท่าได้หรือไม่ก็อาจจะเก่งกว่าเลยก็ได้อะอวยๆไปเลยในอนาคตถ้าได้มานะสนนราคาอยู่ที่ห้าสิบสองล้านปอนด์นะครับต้องดูว่าลุงยอดเนี่ยจะจัดให้เราได้ไหมนะครับส่วนคนที่สองเนี่ยก็คือมานูโคเน่นะครับบางคนอ่านว่าแมนยูโคเน่นะครับไม่ใช่นะมานูโคเน่นะครับมิดฟิลด์ตัวรับนะครับจากอ่าสโมสรมิเชอร์กับบักนะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าที่น่าสนใจเนี่ยเพราะว่าอะไรถูกถูกมากนะครับเพราะว่าอยู่ที่ราวๆ สามสิบถึงสี่สิบ ล้านยูโรเท่านั้นเองนะครับซึ่งฟอร์มการเล่นเนี่ยผมบอกเลยว่าไม่ได้จี๊ดจ๊าดไม่ได้แบบดูแล้วแบบว้าวเท่ากับเคเวนตูรามหรือไม่ได้ดูแล้วแบบโอ้โหน่าสนใจเท่ากับไซเซโดหรือว่าพี่ข้าวดีแคนไลท์นะครับแต่ผมต้องบอกตรงนี้นิดนึงนะครับว่า ต้องขอขยี้ตรงนี้นิดนึงครับว่าตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับของหงแดงลิเวอร์พูลของเราณเวลานี้นะครับยืนกันแน่นพอสมควรเลยนะครับไหนจะฟาบินโญ่นะฮะแล้วก็บาเซติกนะครับแล้วก็จอร์แดนเฮนเดอร์สันนะครับซึ่งถ้าเกิดบาเซติกกลับมา หายจากการบาดเจ็บแล้วเนี่ยก็จะโอ้โหมีตัวเลือกเพียบเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยที่ลิเวอร์พูลเลยไม่ไปเอาเงินไปทุ่มซื้อตัวอาจะไซเซโดหรือว่าพี่ข้าวเดแคนไลท์ก็ดีนะครับซึ่งราคาเนี่ยน่าจะ แปดสิบเก้าสิบ ล้านปอนด์เลยก็ว่าได้สองคนนี้นะฮะผมมองว่าเพราะเขาให้โอกาสนักเตะภายในทีมครับเพราะตรงตำแหน่งนี้ยืนกันอยู่ทั้งสามคนต่อแถวกันอยู่นะครับการเอามานูโคเน่เข้ามาเนี่ยเพื่อที่จะเอามาให้เกิดการแข่งขัน แย่งชิงตำแหน่งตัวจริงกันภายในมากกว่าครับซึ่งถ้าเกิดโคเน่เจ๋งจริงเนี่ยก็เอาตัวจริงไปเลยสินะฮะถ้าเจ๋งจริงก็ยึดตัวจริงไปได้เลยครับแต่ให้มันเกิดการแข่งขันมันมาเป็นอะไรชั้นดีมากกว่านะครับเขามองตรงนี้นะฮะเพราะว่าราคาก็ไม่แพงด้วยซึ่งน่าสนใจมากครับแล้วก็มีสิทธิ์ที่จะได้มาอย่างรวดเร็วเลยด้วยเพราะว่าทางเมเชอร์กันบักเขาก็ถังแตกอยู่นะครับก็น่าจะต้องการที่จะระบายนักเตะออกเช่นกันนะครับส่วนคนที่สามคนสุดท้ายคนนี้นี่ต้องบอกเลยว่าจ่อแล้วจ่ออีกจ่อจนเยิ้มไปหมดแล้วนะครับซึ่งก็คือพี่แม็กนั่นเองอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์นะครับก็ล่าสุดก็มีข่าวออกมานะครับว่าพ่อของพี่แม็กนะครับที่เป็นเอเย่นด้วยนะก็จะบินมาถึงอังกฤษภายในวันนี้นะฮะเพื่อที่จะมาสรุปทุกอย่างนะครับกับ ไบรตันแล้วก็หงแดงลิเวอร์พูลนะครับซึ่ง น่าจะจบที่ราคาไม่เกินเจ็ดสิบล้านปอนด์นะครับบวกกับการต่อสัญญายาวไปถึงปี สองพันยี่สิบแปด นะครับแล้วก็ค่าเหนื่อยของพี่แม็กที่จะได้รับอยู่เนี่ยก็อยู่ราวๆ หนึ่งแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับ ซึ่งสื่อเนี่ยก็ว่ากันว่าพี่แม็กตกลงเรียบร้อยแล้วเงื่อนไขส่วนตัวกับลิเวอร์พูลเนี่ยตกลงกันเรียบร้อยแล้วครับเหลือแค่ทาง สโมสรและสโมสรเนี่ยคุยกันเท่านั้นเองว่าจะไปหยุดที่เท่าไหร่ซึ่งไม่น่าจะเกินเจ็ดสิบล้านปอนด์ครับเพราะว่ามันอยู่ในเครื่องไงสัญญาของพี่แม็กเขาตอนที่ต่อสัญญาใหม่นะครับเพราะว่าต้องการที่จะให้สโมสรใหม่เนี่ยมาซื้อตัวเขาได้ง่ายๆนะครับเพื่อจะอำนวยความสะดวกให้สโมสรที่จะมาซื้อตัวให้เขาซื้อตัวเขาไปในอนาคตนะครับเป็นเงื่อนไขที่น่าสนใจมากของทางไบรตันนะครับเพราะว่าจะไม่เกิดการก้าวก่ายกันหรือเอารัดเอาเปรียบกันระหว่างนักนักเตะแล้วก็สโมสรนะครับแฟร์ๆกันว่างั้นเถอะนะฮะก็ ว่ากันว่าสื่อก็ต่างๆก็ว่ากันว่าไม่เกินวันนี้หรือพรุ่งนี้ชูเสื้อแน่นอนพี่แม็กนะครับถ้าเกิดไม่โดนปาดตอนจบนะไม่โดนปาดตอนจบเนี่ยได้ชูเสื้อแน่นอนกับหงแดงลิเวอร์พูลภายในวันสองวันนี้แน่นอนนะครับซึ่งทีมที่จะปาดเนี่ยผมก็ว่าจะมีอยู่แค่ไม่กี่ทีมหรอกที่จะสามารถปาดได้ต้องอยู่ที่เขาอยู่ที่ว่าเขาอะอยากจะปาดเราหรือเปล่าถ้าเกิดเขาไม่อยากจะปาดก็ก็เสร็จเราครับแต่ถ้าเกิดเขาอยากจะปาดเนี่ยไม่แน่เลยว่ะเพราะว่า มีปัจจัยอะไรหลายๆอย่างที่พี่แม็กอาจจะอาจจะไม่เลือกหงแดงนะเพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ยค่าเหนื่อยเนี่ยแสนห้าผมมองว่าสโมสรอื่นที่รวยๆอ่ะสู้ได้สบายบวกกับถ้าเกิดเขาเอาเรื่องยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาล่อเนี่ยพี่แม็กก็อาจจะมีเขวเหมือนกันเพราะฉะนั้น รอดูกันต่อไปครับ ซึ่งถ้าเกิดเราได้สามคนนี้จริงๆนะครับก็คือยืนนำหน้าเป็นพี่แม็กแล้วก็กระหนาบด้วยเคฟเฟนตูรามแล้วก็ มานูโคเน่นะครับบอกเลยหนึ่งหัวหมูทะลวงฟันกับอีกสองสัตว์ประหลาดที่จะยืนคุมข้างหลังนะ โคตรมันโคตรมันนะครับเตรียมตัวดูกันได้เลยครับว่าหงแดงลิเวอร์พูลในฤดูกาลหน้านี้สนุกแน่นอนครับผม